สวัสดีครับลุงเนสนะครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire นั่นเองนะครับผมและสำหรับวันนี้ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับกิจกรรมใหม่ในวันนี้นะครับผมนี่เลยครับ P90 กลับมาแล้วนั่นเองนะครับผมตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมจนถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 นั่นเองนะครับผมเล่น 10 ครั้งแรกเนี่ยจะลด 50% ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวนี้นะครับลุงเนสจะมาสุ่มให้น้องๆดูนะครับผมว่าลุงเนสจะหมดกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมและกิจกรรมก็จะมาในรูปแบบของตู้ Lucky Royale นั่นเองนะครับผมแล้วก็ไอ้ตู้นี้เขาเรียกว่าตู้อะไรอะ เนี่ยมันเป็นสุ่มแบบเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า skin นะครับผมskin ตึงสุดนะครับลุงเนสมีแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่ม skin อื่นกันนะครับผมก็ น่าจะเป็นตัวนี้แหละนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่า ได้โทเค็นมาเยอะๆหรือว่าอาจจะมีการันตีสักหนึ่งกระบอกนะครับผมก็อาจจะเหมาหมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคก็ก่อนที่จะดูลุงเนสสุ่มนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดกระดิ่งนะครับผมใน YouTube ไปด้วยนะครับผมส่วนใน TikTok นะครับผมก็อย่าลืมกดใจนะครับผมกดหัวใจกดติดตามใน TikTok ไว้ด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผม10บวก1ครั้งนะครับผมในครั้งแรกนะจะลด 50% นะครับผมนี่ครับจะเหลือแค่75เพชรเท่านั้นนะครับ เอาละ โอ้โห มีแต่โทเค็นทั้งนั้นเลยนะครับผมไปครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันต้องมีการันตีบ้างแหละตู้แบบเนี้ยผมว่านะ ปุ๊บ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  ปึ๊บ มันมีกล่อง skin ปืนนะครับผมกอซ่าแล้วก็ MP40 นั่นเองนะครับผมก็ สุ่มต่อนะครับ10 ครั้งบวก1นะครับ ครั้งแรกจะเหลือ75เพชรนะครับครั้งต่อไปก็จะเป็น150เพชรนะครับผม โอเคนะครับครั้งนี้เราได้โทเค็นนะครับแล้วก็ตอนนี้โทเค็นเรามีเท่าไหร่นะ22โทเค็นนะครับผม skin สีม่วงนี่จะอยู่ที่80โทเค็นนะครับผมแลกได้ ไปต่อนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ มาปึ๊บโอ้โห แบบนี้ น่าจะ เสียหลายเพชร ไปครับ10บวก1ครั้งไม่มีสีทองทองออกมาเลยวะ โอ้โหมีแต่โทเค็นอ่ะคนดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ด้วยนะครับผมคนดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเนสทำคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับลุงเนสจะได้มาทำคลิปบ่อยๆแล้วก็มาลงให้น้องๆดู บ่อยๆนั่นเองนะครับเอ้ยโอ้โหอันนี้สีม่วงว่ะสีม่วงนี่ไม่เป็นไรวะปืนปะปืนไหม P90 ว่ะนี่เราสุ่มไปกี่ครั้งแล้ววะเนี่ยมันมีการันตีด้วยนะคนดู เนี่ยสุ่มไม่กี่ครั้งเองนะครับผมการันตี skin ปืน P90 สีฟ้ามาให้ลุงเนสแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับเราเหลืออีก35โทเค็นนะครับเราจะแลกสีม่วงได้ ก็อาจจะการันตีสีเขียวอีกก็ได้นะครับอ๋อสีฟ้ามันเป็นสีอันรองอันสุดท้ายเหรอ เฮ้ย ดีดิทั้งนั้นอะ ถ้าเกิดว่าสุ่มการันตีได้อีกสีเขียวแล้วเราก็แลกสีม่วงโอเคจบเป็นการถือว่าเหมา skin P90 ทั้งหมดนะครับมาไหม สีม่วงรอบนี้ไม่มาว่ะ เฮ้ยมาอีกสักหนึ่งกระบอกนี้จะได้เหมาให้หมด โอ้โหไม่มาแล้วว่ะ เห็นปะเมื่อกี้พอทุกคนกดไลค์กดแชร์กดหัวใจอ่ะ มันจะการันตี skin ปืนให้ลุงเนสเลยเว้ย เนี่ย ต้องกดอีกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะครับ มันจะได้การันตีปืนมาให้ลุงเนสอีกนะครับ ไม่มาแล้ว <laughs> ตอนนี้เราได้กี่โทเค็นแล้วอ่ะขาดอีก2โทเค็นนะครับ อ่ะขาดอีก2โทเค็นก็ สุ่มแบบ10 ครั้งไปเลยแล้วกันมา ดูดิ ได้หรือเปล่านะครับมันก็ต้องได้อยู่แล้วละครับผม โอเค โอ้โหแต่กล่องเยอะอยู่นะ1 2โอ้โหโอเคได้มา5ได้มา6โทเค็นนะครับผมก็เป็นอันจบนะครับสีเขียวเอาไว้ก่อนละกันนะครับผมเป็นสีที่ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับผมสีที่ตึงสุดก็คือสีส้มนะครับผมแล้วก็สีม่วงสีฟ้าสีเขียวนั่นเองนะครับผมโอเคมาแลกเลยแล้วกันนะครับผม skin P90 สีม่วงนะครับผมลุงเนส จัดเลย ละกัน นะครับผมดีไหม แลกเลยแล้วกันนะครับผมสีม่วงปึ๊บ เรียบร้อย ได้มาแล้วครับผมสำหรับ skin ปืน P90 สีม่วงนะครับผม skin นี้นะครับเรียบร้อยฮะ แล้วก็นี่เลยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมลุงเนสหมดไปกี่เพชรวะคนดู ตามนี้แล้วกันนะครับผมใครที่ดูอยู่นะครับผมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าลุงเนสใช้ไปกี่เพชรนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ กิจกรรม P90 นั่นเองนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ